สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงห์ที่พาพี่พาน้องไป ย่างตลาดนัดนะพี่น้องมื้อนี้มีตลาดนัดใหญ่หลังจาก โควิดก็มารอบสองรอบสาม <laughs> รอบสี่แล้วก็บ่ได้ไปย่างตลาดเลยนะพี่น้อง ไปหาสิไปเบิ่งกันเนาะมื้อนี้ว่าบรรยากาศสิเป็นแนวใด ไปเลย ไปกับจักรยานคู่ใจเนาะพี่น้อง ให้ชมหมู่บ้านไปรอบๆนำ <coughs> บ้านนี้ต่อเติมทำใหม่ โอ้ จักรยานตกหลุม ชึบ อาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง อดซาเบิ่งอดซาชมไปนำกันเนาะ โอ้ย มีแมวเหมียวด้วย บ้านนี้เพิ่นปลูกองุ่นพี่น้อง ดกดก บ้านนี้กล้วยงาม โอ้ มื้อนี้วันเสาร์เนาะพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนหากะหยุดไปได้สักพักหนึ่งละ เช็ด โอ้ วันนี้วันเสาร์ พี่เขาใหญ่เราต้องหลบเนาะ ค่ะ ให้พี่เพิ่นไปก่อน เราก็ไปต่อ พี่เพิ่นมาเก็บขยะหน้าฮักเด้อพี่น้อง เป็นตาแพงทุกคนเด้ บอกให้ถ่าเพิ่นก็ถ่า <laughs> เพราะว่าถ่าแน่ ถ่าแน่ เพิ่นก็ถ่าได้ เพิ่นเป็นตาแพงเด้ ถึงถนนใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้คือป้อม รปภ. เพิ่นเฮ็ดใหม่ ชื่องาม ถึงตลาดแล้ว คนคือหลาายแถวบ้าน คนหลายพี่น้อง นี่ร้านยำแซ่บมากอร่อย นะแซ่บ ของกินไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ฝนตกน้ำท่วม เอาอันนี้ค่ะถุงหนึ่ง ไม่ต้องใส่ถุงให้หนูก็ได้
แมงวันไม่มีตังโตน
คนหลายพี่น้องบ่ได้มาแต่โดนแหละ
กินได้
เอาน้ำสลัดให้หน่อยค่ะ เอาแบบธรรมดานะ
ทุกอย่างไหม
ถุงจักบาท
35รวมน้ำจ้า
ไม่หนูเอาแต่นี่นะ
เอาผักด้วยไหม
ไม่เอา
เอาแต่น้ำนะ
จ้ะ
ถุงหนึ่งนะคะ
ร้านสลัดไหมคะคนสวย จักบาท
12จ้า
เอา3ถุงค่ะ
3ถุง
โอเค ร้านปลาหมึก น่ากินมาก กับข้าวเยอะมากพี่น้อง ร้านนี้ขายอะไรคนต่อแถวเยอะ น่าจะอร่อยคนต่อแถวเยอะ โอ้ซูชิ
นี่ไงคิดแพงด้วยแล้วผัดกับข้าวเลย รูดเลย
อันนี้ ไม่มีเม็ด
ครับผม
เอานี่โลหนึ่ง
ไม่มีเม็ด จ้า
หวานไหม
หวานจ้า หวานกรอบเลยจ้า
หวานกรอบ เอาไข่ปลาโลหนึ่งแล้วก็สีเขียวนี่โลหนึ่งค่ะ
มาแล้วค่ะ ได้จ้าอันนี้ไม่เอาเหรอยิ่งหวานเลยนะเนี่ย
หวานไหม
หวานเนี่ยยิ่งหวานเลย
อันนี้120
เนี่ยยิ่งหวานยิ่งเต็มคำ
โอ้ สด
นี่ก็หวานแบบนี้
หวานอมเปรี้ยวไหมคะ
ไม่ อมนิดนิด
เอานี่โลหนึ่งค่ะ
อันนี้โลหนึ่งแล้วก็
อันนี้โลหนึ่ง
โลหนึ่งนะจ้ะ
สีสดจัง
ฮะ
สดจัง
มาเลือกดูได้นะจ้าสดๆเลยจ้าหวานๆจ้าพวงใหญ่ๆเลย
องุ่น ลำไย
อันนี้105 บาทได้
ปลา อันนี้ลูกชิ้น คนหลายพี่น้องคนหลาย ว้าว
อ้าวก็ขอกินไง
อันนี้เนื้อพี่น้อง นี่ สเต็กสเต็ก ว้าวของโปรดน้องบัว
ได้นะคะ บาทไหมจ๊ะ15 บาท15 บาทเลยค่ะ รับคนละครึ่งนะจ๊ะ เข้ามาดูก่อนถามก่อนได้ค่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่
ขีดละ25 บาทค่ะ
โล250กินอะไรดี แพงอยู่เนาะพี่น้อง นี่สปาเกตตี้ขนมปัง น้ำท่วมพี่น้อง ปลา หมดแล้วจ้า ร้านกับข้าว เดี๋ยวพาไปดูอย่าง เขาคือ เริ่มตุ้ม
ถามได้นะคะ
น่ารักจัง <laughs> อันนี้มีผ้าห่มด้วยเหรอคะ
มีค่ะ มีผ้าห่มทุกตัวเลย อันนี้300อันนี้420
มีผ้าห่มด้วยเนาะ น่ารักจัง ว้าวอุ้ย น่ารักจังพี่น้อง และนี่คือเสื้อผ้า นี่เป็นกิ๊บ
ได้นะคะ29 บาทลูกค้า2 อัน 50
2 อัน 50
ค่ะได้หมดเลยค่ะลูกค้า
เอาสองอันนี้ค่ะ
50 บาท
ค่ะ
ไม่ได้ขายเท่าไหร่แล้วขายแยกนะ เอาค่ะ ดูนะขายใส่ ยกมา 115 บาทเอา40 45ค่ะ 45จ้ะ ค่ะอันนี้ด้วย 340เอา340
6 โมงแล้วพี่น้องเคารพธงชาติ เสื้อใส่นะเป็นตาหมวนเลยเนาะพี่น้อง เราเป็นคนไทยเราต้องเคารพธงชาติ
พออาบน้ำได้เลยค่ะ สวยอย่างเดียวไม่พอลุยน้ำได้เลยจ้า พามันไปลุยน้ำได้เลย
พานไปลุยน้ำ
ใช่ งานที่ร้านชอบน้ำค่ะ จะได้เงาเงา ดูได้ค่ะ ของภาษามีแผงนี้ค่ะ ดูได้เลย ของกระสับเท่าไหร่คะ
สวยมาก
290 380ค่ะ
18K นะพี่น้อง
ลองได้นะคะ มียาวกว่านี้หน่อย มันจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ถ้าตัวนั้นมันจะ18ตัวนี้มันจะประมาณ20อันนี้16ใช่ลองดูค่ะ ใส่อาบน้ำใส่อะไรได้เลยค่ะ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ ดูได้เลยค่ะ แพ็คดูเลยค่ะ
น่ารักจัง
ลองได้ค่ะลองได้ ใช้ได้เท่าไหร่
กลับแล้วพี่น้องมืดแล้ว ละลายซับ อันนี้ตลาดพูนซับแต่แม่น้องสิงห์มาละลายซับ ทำแล้วเมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยข้างในคนหลายค่ะ เสียงดังขนาดเลยพี่น้อง